คือคุณสิงห์เนาะ ก็ครั้งแรกเจอกัน แนะนำเรื่องโหย่งเหิง เขาไม่เชื่อคือว่าแฟนเขามีอาการก็คือไทรอยด์เป็น
แนะนำเลย คุยเลยคุยเลย
ไม่หยุด
พิษและอะไรบ้างนะ
เออความตรงความดันเพียบทั้งนั้นเลย
ความดันไขมัน หลายโรคค่ะคือยังนับโรคไม่ถึงไม่หมดวันนี้เนาะแต่ก็ที่เห็นผลคือไทรอยด์เป็นพิษ
พี่ผู้หญิง
คือปกติเลยเนี่ย
ไทรอยด์
จากคนหน้าดำๆฮะได้แฟนใหม่หน้าขาวจ้ะ
ตรวจ
ดีขึ้นไหม
แต่ความจริงกินไปขวดเล็กขวดนึงแล้วก็ขวดกลางครึ่งขวดนี่ ตรวจไม่เจอเลยนะ
อ๋ออ๋อนี่หายแล้วเหรอ
หายเลยค่ะ
เดือนที่แล้ว
หมอบอ
ก็คือตรวจไม่เจอแล้วใช่ไหม
ผลเลือดไม่เจอ
กว่าถ้าคุณพยายามกินยาก็2 ปี3 เดือนเอง
อ๋อ
เห็นไหมคะ
เขาให้อีก
จริงๆต้อง 2 ปีหมอตีไว้ว่า2 ปีถึงจะหายกินยาหมอใช่ไหมคะแต่นี่กินโหย่งเหิงใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณไม่ถึง3 เดือนนะตอนนั้นที่ประมอดมา
ไม่ถึง3 เดือนหายแล้ว
ไม่ถึง 3 เดือน
กินไป
โอ้โชคดีจัง
ไม่ถ้าขวดกลางไม่หมดขวดหรอกพูดถึง
อ๋อ
ยังไม่ทันหมดขวด
ขวด
ก็
ให้
กลาง
พอดีจังว่าไปตรวจเลือด
อีก6 เดือนให้ไปตรวจอีกครั้ง
อีก6 เดือนไป
ตอนแรกที่ก่อนกินเนี่ยเกาะเสา แบบหน้ามืดนะ
ไม่มีแรง
หน้ามืดหน้ามืดไม่มีแรง
ไม่มีแรงเลือด
เวลาเดินก็จะหน้ามืดใช่ไหมพี่
เหนื่อย ขนาดกินยาโรงพยาบาลนะยังไม่อยู่
มันก็เหนื่อย
อืม
เหนื่อย
อากาศมันเหนื่อย
มันเหนื่อย แต่ตอนนี้ก็คือพอเช็คแล้วก็คือ
แต่ที่
ก็เดือนที่แล้วที่ไปเจาะเลือดผลเลือดไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
คือว่าหมอลดยาตอนแรกกิน3 เวลาเลยไงเวลาละ 2 เม็ด
สามเวลา
อ่า
6 เม็ดต่อวัน
อ่า อันนี้ลด
เวลานี้กินเช้ากับเย็นครั้งละเม็ด
น่าเห็น
อ๋อ
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ไหมคะ ยาเราช่วยได้จริง
ทุกวันนี้ก็ยังกินยาหมออยู่คู่กับโหย่งเหิงแต่ตรวจมาก็คือผลเลือดดีมาก
แต่ ยาโรงพยาบาลที่กินมาหลายเดือนเนาะ มันก็ มันยังไงมันแบบมันนั่นแหละที่หน้ามืดอ่ะ
ๆสุดกับทรง
มันส่ง
มันทรงอ่ะทรง
ไม่สุด
ทรง
มันดีกว่าตอนแรกตอนที่ว่าตอนแรกผมที่หัวใจเต้นปับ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 แต่ที่พอกินตัวนี้เข้าไปไม่มีอะไรเลย
ทรง อ่า อ๋อ เหมือนกับเราไม่ป่วยเลยเนาะ
นั่นแหละค่ะ
ก็
มันป่วยแค่นั้นไอเวลานี้
มีแต่คนทักเนี่ย
อันนี้คือหวัดไม่เกี่ยวกับไทรอยด์
วัด
ก่อน
<laughs> ไอ้ที่ไออยู่
ได้
ยังบอกว่า คนสังเกตนะบอกว่า
ดีขึ้น
หน้าขาว
หน้าขาวเลย
อุ้ยแต่ก่อนนี่
60 กว่าแล้วนะเวลานี้น้ำหนักอะ
เนี่ยประมอดฝ้าเนี่ยนะ
เหรอ
ตอนนั้น 51
ดำไปเป็นปื้นปื้นปื้นเลยอะ
ก็เจอกันครั้งแรกที่ประมอดมาครั้งสองจำได้ไหมเนาะหน้านี้ยังเป็นฝ้าดำแบบดำมากเลือดแล้วตอน
หน้าดำเลยใช่ไหม
ตอนนั้น
นี้กลับมาเป็นสาวคือหนึ่งกลับมามีรอบเดือนเหมือนเดิมโอ้โ
มีรอบเดือน
โอ
ห
้
แล้วมีจริงๆนะ
เห็นไหม
เนี่ย
เออ
คนข้างบ้านอ่ะเขาอยาก
มันไม่เป็นตั้งเท่าไหร่
โอ้โห
กินแต่ว่า
ก็
นานหรือยัง
เขากินยาน้ำไม่ได้กลัว
ตั้งแต่คลอดลูกสาวอ่ะ
กี่ปีพี่ไม่เป็น
อายุเท่าไหร่
กลัว
รอบเดือนกี่ปี
ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง
เกือบ 20 ปีอ่ะ
ต้องบอกเขา
แต่
เชื่อไหม
ให้ผสมน้ำอุ่น
ไม่เป็นรอบเดือนเกือบ20 ปีพอกินโหย่งเหิงเข้าไป
20กว่านะเพราะว่าตั้งแต่คนเล็กอ่ะ
ก็ลูกสาวอายุ22 แล้วอ่ะ
พี่อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
45
45 แสดงว่ารอบเดือนหมดตั้งแต่
ห้าสิบ
20 กว่า
20 กว่าๆ
เออ
ก็ใช่สิพี่ถึงป่วยไง
แบบทำหมันแบบทำหมันไงก็คิดว่าเอ๊ะหมอจะตัดเส้นเลือดทิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ อ๋อแต่พอกินโหย่งเหิงกี่ขวดรอบเดือนมา
สามขวดครึ่ง
3 ขวด
โอ้ไม่ถึง
ขวดครึ่งขวดครึ่ง
ขวดเล็กขวดหนึ่งตอนที่ประมอด
ขวด
อ่า
ให้มานะขวดแรกเลย
น่ะ
ขวดแรกคือขวดเล็ก
แล้ว ก็สั่งขวดกลางมาขวดหนึ่ง
แล้วก็ขวดกลาง
ครึ่งขวดกินไปแค่ครึ่งขวด
หนึ่งขวดเล็กกับครึ่งขวดกลางรอบเดือนมาเลย โอ้โห สุดยอด
สุด
อืม
มากเลย
ยอดเลย
ไม่ที่เราเดือนมามาก่อนเนี่ย
กิน กินตัวไหนนะครับขอดูหน่อยได้ไหม
ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นแหละ
กินตัวไหน
ขวดเล็ก
ชูหน่อย
ชูหน่อย
ยังไม่กิน
ยงเหิงเนี่ยอาชูดิ
ชูหน่อย
อื
นี่
ม
ยงเหิง จะรวยจากโหย่งเหิงกันแล้วพวกเรา
โอเค
มันได้ผลเนาะ
จ้ะ